สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับทรัพย์สินพร้อมขายของธนาคารกรุงไทยกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวค่ะ ตั้งอยู่ในโครงการ Life Bangkok Boulevard รามอินทราค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด 50.3 ตารางวาค่ะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันเลยนะคะ และยังมีพื้นที่ใช้สอยรอบบ้านได้ด้วยค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะสระว่ายน้ำ ฟิตเนส แล้วก็สนามเด็กเล่นค่ะสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกสถานที่ใกล้เคียงนะคะ ก็จะเป็นห้างแฟชั่นไอส์แลนด์ เดอะพรอมนาด อมรินี โรงพยาบาลสินแพทย์ด้วยค่ะ สำหรับตัวบ้านชั้นหนึ่งนะคะ เราก็จะมีห้องโถงอเนกประสงค์ขนาดใหญ่เลยค่ะ มีทั้งส่วนนั่งเล่นนะคะ พื้นที่รับประทานอาหาร และยังมีการ built-in ไว้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ และส่วนถัดมานะคะ ก็จะมีห้องน้ำและห้องครัวค่ะ และยังมีพื้นที่เชื่อมต่อไปที่ลานจอดรถบริเวณหน้าบ้านได้ด้วยนะคะ เราตามไปชมชั้น 2 กันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ชั้น 2 กันแล้วนะคะสำหรับชั้น 2 ค่ะ จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราตามไปชมห้องแรกกันเลยค่ะ และในห้องนอนใหญ่นะคะ ก็มี walk-in closet ให้ด้วยนะคะ built-in เรียบร้อยพร้อมอยู่เลยค่ะ และในส่วนกลางของชั้นที่ 2 นะคะ ยังถูกตกแต่งให้เป็นห้องนั่งเล่นด้วยค่ะ มาดูห้องนอนห้องที่ 2 และห้องที่ 3 กันเลยนะคะ สำหรับท่านที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา หรือติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ